อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ซิ้นแซ่บอีสานถนนกรุงเทพกรีฑาร้านอยู่ระหว่างซอยกรุงเทพกรีฑา8กับกรุงเทพกรีฑา10ติดกับปั๊มน้ำมันคาวเทคที่จอดรถโอโถงมาจัดงานเลี้ยงได้เลยนะคะมาคุยกับเจ้าของร้านคุณณัชพลเพ่งพันธ์อ๋อ
สวัสดีค่ะ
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 เอาล่ะ เล่าให้เราฟังสินี่ที่มาที่ไปของซิ้นแซ่บอีสานของเรามันเป็นยังไงเมนูอะไรภูมิใจนำเสนอจ๊ะ
ร้านซิ้นแซ่บอีสานนะคะคำว่าซิ้นของเรามาจากคำว่าชิ้นเหมือนชิ้นเนื้อชิ้นเนื้อหมูมันเป็นภาษาอีสานพอดีแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเอามาเป็นชื่อร้านแล้วอาหารอีสานรสชาติดั้งเดิมอร่อยตะโกนค่ะอร่อย
อร่อยตะโกนกำลังจะตะโกนบอกกับแฟนๆว่าต้องมาชิมเมนูอะไรเมนูเรียกน้ำย่อยของเราสิจ๊ะ
อาหารอีสานมันขาดไม่ได้เลยคือต้องออเดิร์ฟอีสานนะคะก็คือจะมี
ประกอบด้วย
ลาบทอดค่ะลาบจัดจ้านของพริกความเปรี้ยวต่อไปเป็นหมูแดดเดียวเขาจะใช้ส่วนของสันคอความนุ่มของหมูเนี่ยเราคือเรามาตัดด้วยกับข้าวเหนียวทอดของเรา
ลาบทอด รสที่สามสิ
จะเป็นแหนมซี่โครงหมูนะคะจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะมีถั่วมีพริกมีกระเทียมให้นะคะ
ค่ะ เอาไปไหนต่อจะเมนูอะไร
ส้มตำนะคะซึ่งส้มตำทางร้านเราอ่ะมีมากกว่า10รายการเลยซึ่งวันนี้เราจะชูหลักๆคือ2ตำนะคะคือตำเส้นเล็กแซลมอนเส้นเล็กมันมาอยู่กับปลาร้ามันมาอยู่กับความนัวแล้วก็มาตัดด้วยความสมัยใหม่ก็คือมีแซลมอนเข้ามาด้วย
ค่ะ มาตำปูปลาร้าที่พวกเราชื่นชอบหน่อยสิ
ค่ะ รสชาติดั้งเดิม
ปูต้องเจ๋งด้วย
ใช่ปูปลาร้าเส้นมะละกอเราต้องกรอบเราการันตีว่าปลาร้าแล้วเราอร่อยทำเองอร่อยวันแรกไม่พอซึ่งเราต้องคงคุณภาพให้แบบมันอยู่แบบยาวก็ต้องมีความหอมอยู่ครบรสอยู่นัวอยู่นะคะ
ไปต่อค่ะ
คือจะเป็นเนื้อแดดเดียวกับหมูแดดเดียวความกรอบขอ้งข้าวเหนียวทอดกับหมูที่นุ่มๆที่ผ่านกระบวนการหมักผ่านขั้นตอนการหมักของเรามาตอบโจทย์เลยค่ะ
โอ นี่ ไม่ว่าจะเป็นหมูแดดเดียวหรือเนื้อแดดเดียวพอทานแล้วติดอกติดใจสั่งจานต่อจานไก่ย่างของที่ร้านพิเศษอย่างไร
ไก่ย่างเราอ่ะก็ต้องอร่อยรสชาติดั้งเดิมความพิเศษของเรานะคะอยู่ที่น้ำจิ้มมะขามนะคะสูตรของทางร้านเราเองนะคะ
เรามาถึงนี่เมนูอะไรจ๊ะ
อันนี้คือจิ้มจุ่มหมูค่ะเรามีจิ้มจุ่มหมูจิ้มจุ่มเนื้อนะคะแล้วก็น้ำซุปของเราเนี่ยจะผ่านกระบวนการการเคี่ยวนะคะแล้วก็ผสมกับสมุนไพรที่เรามีมาในน้ำซุปแล้วก็แยกชัดเจนเหมือนกันค่ะแล้วก็เสิร์ฟเป็นชุดแบบนี้ค่ะเนื้อหมูล้วนนะคะผสมกับไข่กับสูตรหมักทางร้านนะคะแล้วก็ชุดผักของเราน้ำจิ้มเราจะเสิร์ฟเป็น2อย่างด้วยกันนะคะมีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มประเภทสุกี้ด้วยสำหรับสายเนื้อนะคะเรามีแบบน้ำจิ้มแบบขมให้ด้วยค่ะก็เมนูที่จะแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับสายเนื้อซอยจุค่ะนะคะเราเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มกับชุดผักแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ร้านเปิดกี่โมง
ร้านของเรานะคะเปิดนะคะตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะถึง 5 ทุ่มค่ะก็คือจะมีทั้งโซนห้องแอร์นะคะก็จะมีโซนข้างนอกนะคะสามารถรับบรรยากาศชิลๆได้เลยนะคะที่สำคัญนะคะเราสามารถรับจัดงานเลี้ยงด้วยก็ฝากร้านไว้ด้วยเด้อซิ้นแซ่บอีสานนะจ๊ะอร่อยแซ่บอีหลีนะจ๊ะฝากไว้นะพ่อแม่พี่น้อง
เพราะสโลแกนของเขามีว่ารสชาติดั้งเดิมอร่อยตะโกนเลยขอการันตีความอร่อยของซิ้นแซ่บอีสานเป็นอร่อย
อร่อย
เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านซินแซบอีสาน ตั้งอยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑาร้านอยู่ระหว่างซอยเทพกรีฑา 8 และ 10 ติดกับปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านซินแซบอีสาน คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ